อ่ามาท่าน กับข้าววันนี้ เป็นอาหารอาหารถุงครับ <laughs> ซุป ซุปหน่อไม้ สูตร สูตรเวียดนาม หรือ นี่ พอดี ลูกสาวบอกว่าพ่อ พ่ออย่าอย่า อย่ากินดิบหลาย ถ้ากินดิบจะไม่ส่งสติ๊กเกอร์ให้นะบอก อันนี้หมูยอครับ หมูยอ หมูยอ หมูยอก็เวียดนาม เป็น หมูยอของเมืองมุกดาหารนะครับ นี่ อันนี้ขาดไม่ได้เลยอันนี้นี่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  ผักดอง ผักดองก็คงไม่ต้องแกะออกมาเยอะ มันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ ขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตใช้มือเพราะว่า กินคนเดียว นี่ผักดองนะครับ แล้วก็ โอ้ หิวเลยตอนนี้หิวเลย มีปลาแห้งด้วยนะครับปลาแห้ง แล้วก็แหนม แหนมนี่เป็นแหนมของ เอ่อเขาเรียกว่าแหนม ทางจังหวัดใกล้เคียงนี่แหละ จริงๆแล้วของมุกดาหารก็มีนะ อันนี้เป็นของ เอ่อแหนมใบมะยมนะครับ น่าจะของนคร นครพนม นะ เดี๋ยวดูท่านดู เริ่มต้นด้วยการห่อพลาสติก พลาสติกหนึ่งชั้น แล้วก็ ใบ ใบตองกล้วยหนึ่งชั้น นะครับแล้วก็อีก รัดด้วยหนังยาง อันที่ชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองในชั้นที่สองแล้วนะครับ ต่อไปชั้นที่สามนะครับ ก็ธรรมดาครับธรรมดาเป็นสูตรของเขาต้องใส่ ใบใบตองกล้วยเยอะๆไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นนะนี่นี่นี่ สามชั้นครับ ห่อด้วยใบมะยม นี่ใบมะยมครับ ปกติเขากินใบมะยมนะ ใบมะยม อันนี้ อันนี้มัดมัดแน่นเลย อันนี้เป็น เขาเรียกว่า ซุป ซุปบักมี่ ซุปบักมี่ อ่ะ นี่ ซุปบักมี่ ซุปบักมี่แหนมใบมะยมหมูยอปลาแห้ง ผักดอง แล้วก็ซุปหน่อไม้ อันนี้ก็แหนมเหมือนกันแต่คนละคนละเจ้านะดูดูอีกเจ้าหนึ่งนะ อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นเจ้า อะไรเนาะเนี่ย อันนี้อันนี้นครพนมเนี่ยดูแล้วนครพนมป้ายสี ออกชมพู จะต่างกันไหมลองนับดูนะครับอ่าหนึ่งชั้น ตามด้วยยาง อ่าชั้นที่สองครับชั้นที่สอง เอออันนี้มีสองชั้นครับนี่อ่าเจ้านี้มีสองชั้นแล้วก็มีใบมะยม ใบมะยมอย่างหนาเลยตัวนี้ นี่ครับต่างกันไหม เท่าๆกันเลยนะ มา ขาดไม่ได้ก็คือนี่แหละครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <coughs> เดี๋ยว เห็นไหมครับ ขยับกล้องนิดนึง มา มุมนี้จะไม่เห็น ปึ๊บอุ้ย อ่ะมา ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวออกมาไว้นี่ซะ จะบัง บังบัง โอ้โหอันนี้ข้าวเหนียวโลหนึ่งนะครับ โลหนึ่ง โลหนึ่งได้เยอะ โอ้โห คำใหญ่เดี๋ยวมัน <laughs> ปากปากเล็กครับปากเล็ก ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ โอ้ยเนี่ยทุกท่าน เห็นไหม อืม ปลาแห้ง สมชื่อปลาแห้งเลย อืม ถ้าไม่มีฟันเนี่ย กินไม่ได้นะปลาแห้ง อันนี้ซุปบักมี่ ซุปบักมี่หรือซุปขนุนนะครับ อืม อันนี้ซุปหน่อไม้ หมูยอ อืม ท้องร้องเลย